ครับผมสวัสดีนะครับผม สวัสดียามเช้าๆครับ จะสว่างแล้ว เผลอหลับไปนิดนึงตื่นแล้ว <laughs> มีให้เห็นอะไรไหม มีให้ผมเห็นไหมฮะทุกคนอันแรกก็ เป็นได โอ้โหฝนตกครับผม จะดักหนูฝนตกอีกแล้วผมระเบื่อเลย ไม่มีอะไรเลยมาเลย ฝนตก บอกแล้วซุ่มครับผม ฝนตกครับทุกคน เซ็งเลย โอ้โห เปียกหมดเลยนะ เฮ้ย ตอนดักไหม กะแล้วเราผมดักเนี่ยฝนจะต้องตกทุกทีเป็นอย่างเงี้ยตลอด น้ำมันก็น่าอยู่นะตรงเนี้ย มันไม่มีรอยอะไรหรอกครับทุกคนบอกเลยแถวๆเนี้ยมั่ว จริง เห็นน้ำกำลังจะแห้งก็เลยลองดักทิ้งดู กลายเป็นฝนตกซ้ำอีกหือเลย อะไรมันจะมาอะไรเงี้ย โอ้ย ไม่เป็นดังใจอีกแล้วชีวิต <laughs> ไม่สมเหตุสมผลเลย ดักหนูทีคนตกอีกแล้ว ทุกคนเอ้ยผมจะได้มีผลงานอะไรให้ทุกคนดูยอดข้าวดิดูดิ น้ำยังเต็มอยู่เลยอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวไปดูตรงนู้นหนึ่งอัน ดูครับไม้เป็นคันสูงๆเนี่ยสองฝั่งเลยคันสูงหมดเลย เห็นมีรอยเดินนะเนี่ยจะบอกให้ ฝนมันตกเนี่ยอีกแล้วเนี่ย โอ้โห แฉะไปหมดเลยทีนี้เอ้ย แต่พระคุณ ให้ดักดีสักวันไม่ได้หรือไงก็ไม่รู้ ตอนดักก็ว่าน้ำเยอะแหละฝนลงช่วยอีกเรียบร้อยครับเฮ้ย หลุมอะไรวะเนี่ย ข้ามได้ไหมตรงนี้ ฮะ หล่นไหม โอ้ข้ามได้อยู่ เมื่อวานไม่ได้ข้ามตรงนี้ เมื่อวานเดินเลาะข้างๆข้างๆนี่มา โอเคได้อยู่ ไปตรงนี้ก่อนนะ เมื่อวานคนก็ดักอยู่ตรงนู้นตรงไฟนู่นเนี่ยรอบหมดเลยมีแต่คนดักหนูครับผมเมื่อวานนี้ เทศกาลครับผมพอข้าวเกี่ยวแล้วก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ <laughs> โอ้โห โอ้โหหวานจะแห้งเลย ก็ว่าถ้าได้ตัวตรงนี้เดี๋ยวจะมาซ้ำเลยแหละ แห้งอยู่เลย โอ้โห อุ้ยตกบ่ายอีกแล้วตกแฉะเลยทีนี้ ว่ามันกึ่งแห้งแล้วครับผม โอ้ ตายตายตายแล้ว อย่างนี้ไม่ได้เรื่องได้ราวเลยดักหนูเลยฝนตกทุกที <laughs> ฮะเดี๋ยวไปดูต่อดันไม่ติดเลยทุกคน ฝนมันตก ไปครับทางนู้นต่อ ครับผม ต่อที่ตรงนี้ โอ้โหจะแฉะเว้ย เรียบร้อยครับผม ทุ่งนี้มันต้องโดน เนี่ยฮะ ทุ่งนี้ต้องโดนสิ นี่ไง ตัวสวยเลยครับตัวใหญ่เลย เอาละครับผม เรียบร้อยหนึ่งแต้มมาแล้ว ถ้าคนไม่ดักกับผมก็ดักแล้วทุกคนตรงนี้มันแห้งแล้วคนมันเดินเยอะ เฮ้ย ผมเลยไม่กล้าเยอะเท่าไหร่ กลัวหายเหมือนกัน แสดงว่าคนมันต้องมีเดินเดินเลาะๆข้างบนด้วยครับ ว่าของผมมาเร็วด้วย มาทีเขาลงฝั่งนู้น แล้วผมก็ซูมซูมไปเข้าไปโอ้เขาดักฝาผ้า ซูมมาจนเห็นนะเขาดักฝาผ้าผมอะ นี่อันหนึ่ง เฮ้ คิดว่ามีผลนะ สำหรับทีนี้ผมอะ เรียบร้อยฝนตกพัดนี้แล้วก็เรียบร้อยดิหาไม่เจอแน่ใช่เปล่าไม่รู้ ฮะ ฮัลโหล โอ้โห พัดจดลาบขนาดนี้ โอ้ไม่ติดครับผมไปดูหมายต่อไปครับ ครับผมมาต่อที่นี่ ไม่จะมีที่นี่มันเหมือนไม่ค่อยจะมีตัวแล้วครับทุกคน เนี่ยผมดักซุ่มๆเอานะ นู่นแล้วดักครับดูนี่อันนี้อันแล้วก็ไปเกาะนู่นแต่ไกลนั่นแหละครับ ดักซุ่มครับ หนูเล็กนั่นเยอะแน่แหละหนูเล็กมันมีเยอะแน่แต่ว่าหนูใหญ่ไม่เจอแล้วครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ไม่ค่อยเข้าแล้วนะนานๆเข้ามั่งไม่เข้าบ้างครับผม อย่างนี้แหละครับผม เรียบร้อยครับตัวเริ่มเลยไฟไม่ได้ออกมา มั่วครับ นี่ไง โอ้โหใหญ่ โอ้โหโอ้โห หวานจ้อยอย่างนี้หวานจ้อยหนักอึกเลย ทุกคนหนักอึกเลยนี่ มั่วเนี่ยทุกคนบอกเลย ไม่น่าจะมีด้วยซ้ำตรงนี้ คิดว่าหนูอยู่ทุ่งนี้ด้วยซ้ำแต่ไม่ได้ดัก เอาแล้ววะ คิดมาจากบ้านหมายละตัวพอครับผมดัก20อันนะ แต่อีกทุ่งหนึ่งนะคือ ก่อนจะกลับนั้น คือไปดักแซมพ่อตามคันนา <laughs> แต่ว่าไม่น่าจะมีภาษีพ่อจะดักดีกว่าครับผม แล้วก็อันนึงก็ไม่ได้เรื่องได้ราวครับผมอันนั้นเหลือทุ่งสุดท้ายจริงแต่ว่า มันไม่ work ครับผมแต่ดักไปแล้วมัน ดักน้อยๆไงทุกคนผมก็เลย ใส่ให้มันได้เยอะอีกหน่อย หวังมั่วๆมั้งซั่วๆไปนั่นแหละ เอ้า หมุน โอ้โหตัวน้อยเดียวเอง <laughs> เฮ้ยยังดีวะอ่ะก็ยังดียังติดครับทุกคน ไว้ตรงนี้แหละกลางทางเลยกลางทางไปเลยได้เห็น สองตัวเฮ้ย เอากลับดีทั้งนั้น โอ้ยไม่คิดว่าจะดีกลับดีอีก ไอ้นี่คิดว่าดีแน่หมายเมื่อกี้นี่หมายแรกอะ โอ้โหแควแห้วฝนตก แค่ทางนี้ตกน้อยครับทางนู้นตกเยอะกว่า โอ้นู่นครับผมฝั่งนู้นไปดูใกล้ๆฝั่งนู้นดีกว่า มาดูครับตรงนี้ อันเดียวแล้วครับตรงนี้เท่านี้ เฮ้ย อ๋อนี้ อันเดียว ให้เหรอ อันเดียว พอจะมีเฟี้ยวเปล่าไม่เฟี้ยวครับผมสู้ทุ่งนั้นไม่ได้เลยมั่วดีฟ้าอีก <laughs> ไม่ติดเลย คน ตอนนี้ก็จะเป็นรายการปาดดักครับผม อยู่ฝั่งเดียวกันเลยมั้ง ไหนวะต้นไหนวะ ข้างๆกันละ คน อ๋อต้นไม้ มีเปล่าปาดดักนอนแล้วหนึ่งนี่ครับผม นี่ไง โอ้รุ่นนั้นลูกมัน ตัวใหญ่มีไหม ตัวใหญ่มีเดินเอาไหม โอ้แต่รู้สึกเละเลยครับทางนี้ น่าจะมีเดินมาเอามั้งแหละครับทุกคน เอาเดี๋ยวมาเก็บครับผมเดี๋ยวต้องเดินผ่านกลับมา นี่อันนึงเอ้าได้สามบอกเฮ้ย ทุกคนทางนี้ เล่นไป ได้สามเดี๋ยววะ ดักไปหาอันไหนนั่นเนี่ย ไอ้ตัวก็ฟุกแหละ จะเอ๋ โอ้โหเด้เลยตั้งเด้เลย ไม่ได้เดินไปนู่นแล้วครับผมทุกคน ข้าวว่ายังไม่ได้เกี่ยวแต่ไม่ได้เดินไปขี้เกียจเดินครับ มันทึบไป ตอนช่วง นั้นมันก็กำลังดีฮะแต่ว่าตอนพอ เวลาที่ว่าใกล้ๆจะนั้นหน่อยมัน ออกกับครึ้มๆแล้วก็เหมือนจะมีฝนครับแล้วมันก็ตกจริงๆครับผมตกปล่อยๆ ตอนกลับ <coughs> นี่มาช่วงไหนต้องตกอีกรอบ เอาครับผมหมายนี้เราดัก5ได้3ถือว่า สำเร็จอยู่ครับหมานอยู่ ไปต่ออีกหมายนึงครับ นี่ครับหัวนี้อันนึง เดินเข้ามาลึกพ่อดักไปแล้วไง พ่อก็ดักตรงนู้น ข้างทางด่วนเลยได้ไป6-7 ตัวครับเมื่อกี้นี้6-7นี่แหละครับผมประมาณนี้แหละแต่เห็นแล้วแหละขี่สวยขี่จอดดูว่า จอดดูนิดๆหน่อยๆรู้ว่าตัวสวยใหญ่ดูดีครับ แต่ผมล่ะไอ้ ผมก็ได้อยู่ นี่ไง เฮ้ยน่าจะเป็นรุ่นนี้แหละผมว่านะถ้างั้นนะ รุ่นนี้แหละ ถ้างั้นรุ่นนี้แน่ๆเลยอุ้ยตัวใหญ่แล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุกคนเห็นขี้ตาเฮ้ยเห็นอันนี้ไหม เห็นดินน้ำมันโลลุดมันไหม นี่ไงมีหนูมากัด แล้วก็ไปเปื้อนดินน้ำมันตัวนี้ เอ๊ะเธอไม่ธรรมดาที่เนี่ย เฮ้ยเอาขอให้วิ่งไปโดนหัวดูนเลย <laughs> เดี๋ยวคนละทิศคนละทางเลย คน หัวนู้นเลยแต่คนละทิศละทางไปดูใกล้ อ้าวถึงแล้ว โหเหนื่อยว่ะโคน ไก่ เดินมาติดปัญญาไก่เนี่ยติดทีเถอะนะ ไม่ติดด้วยไกลๆ มันล้องหนูเล็กเดิน ยาวมันเนี่ย ช้ำไปหมดแต่ก็ไอ้นี่ก็เยอะ พังพรครับผม ไม่ติดไปดูหัวนู้นอีกย้อนไปทิ้งอัน แล้วก็หมด หมายเมื่อกี้ฝั่งนู้น ไม่ติดครับ ถ่ายแต่ไม่ติดแต่ก็ ตัดออกไปเลยถ้าอันนั้น เพราะว่ามันเขาดักกันหมดแล้ว รอยเขาดักแล้วผมก็คิดว่ามีลง ที่มังห้างไว้5 อันก็ไม่ติดเลย แสดงว่า ซัดไปหมดกันแล้วเพราะว่ารอยติดข้าวบานบานนั่นเลย ผมคิดว่า หมายเนี่ย ผมว่าเจ้าของนาน่าจะไม่เอานะ แล้วก็เนี่ยประมาณเนี้ย แล้วก็มีเนี่ยแต่ว่าหมายเนี้ยเจ้าของนาน่าจะไม่เอาผมว่าไม่เกี่ยวแน่นอน ทิ้งเลย เพราะว่าข้าวก็ไม่ได้ราคาสูงด้วย แล้วไอ้หญ้าพันเนี้ยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ครับขึ้น เต็มเลย แล้วหนูชอบอยู่ในทุ่งนี้ด้วย ผมก็ได้มาแล้วนะครับหนึ่ง พอจะเดินผ่านมาได้โหลึกงาน ผ่านหญ้าไปได้บาดด้วยครับไอ้หญ้าเนี่ย มันเป็นเสางมๆไปต้นหนึ่ง ใช่ป่ะ มันออกมาต้นหนึ่งด้วยดิ งมๆไป ผมดักข้างๆอย่างนี้แหละ ไม่รู้จะดักไหนวะพ่อดักไปแล้วเลยไม่รู้จะดักไหน โอ้ไม่ติดโอ้ยติดวิคนนานเรียบร้อยตัวใหญ่ด้วยไอ้ตัวสวย นี่ไง นี่มีรอยเล็บข่วน เรียบร้อยครับ2ตัว โอเคได้6ตัวก็แจ่มอยู่ นะตัวรุ่นๆกำลังดีเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดู ผลงานที่รถกันดีกว่าครับว่า เป็นไงดีเป็นไงมากน้อยเป็นไง นะครับไปดูที่บ้านดูที่รถดีครับไป มาสรุปผลงานครับเราได้6ห่างครับ อันนี้จะเป็นระดับรุ่นกลางๆนะ กลางๆครับครึ่งโลครึ่งโลนั่นเลย นี่น่าจะประมาณครึ่งโลครึ่งโลนั่นเลยครับวันนี้ <laughs> ยังดีฮะทุกคน นี่ใหญ่หน่อย ข้างล่างใหญ่ๆหน่อยครับผมนั่นห่างใหญ่นี่ ห่างหมดเลย อันนี้หมายล่าสุด หมายไหนสามหมายฝั่งนู้นไม่ได้เลยครับเรื่องกันปะมีทุ่ง คนดักเยอะมากดักจนหมดแล้วอะมีแต่รอยแวกดักครับผม หนูมันคงมารวมจนแบบว่า หมดเลยอะ เพราะยังไม่เกี่ยวด้วยเนี่ยฝนก็ตกอยู่ตลอดครับ ส่วนพ่อเราก็ทุ่งนี้ เมื่อวานถ่ายในแอปไอ้บ้านฟ้าก็จะเป็นวิวนี้ นะครับผม นะครับวิวนี้เลยตรงนี้เลยจำได้ไหมทุกคน อ้าวโอเคอยู่ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก็ subscribe ด้วยทุกคน โหเหนื่อยเอาเรื่องครับเดิน น้ำแบบเละๆโคลนๆนี่ครับอันนี้น้องๆชาวต่างชาติก็มาหา อันนี้ครับ มาหา ปลาปูเขาครับ เราไม่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วครับ